เกาลัดอบร้อนๆนะคะเพิ่งออกจากเตาเลยค่ะ นะคะ เนื้อนุ่มหวานนะคะ ไม่แข็งกระด้างนะคะ แล้วก็แกะง่ายด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่จะมาบอกเคล็ดลับค่ะ ว่าทำยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ติ๊กก็มีเกาลัดสดนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีขายปีละครั้งเท่านั้นค่ะนะคะ ก็ไปซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เขาก็จะขายที่นี่นะคะ ที่เยอรมนีนะคะ ก็ตกอยู่ประมาณกิโลกรัมละ 400 บาทนะคะ แม่ติ๊กก็ซื้อมาทั้งหมด 2 กิโลกรัมค่ะนะคะ ก็เลือกเอานะคะ ลูกที่เงาๆใหม่ๆนะคะ ไม่มีหนอนเจาะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการอบเกาลัดกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะแม่ติ๊กก็จะ อบแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้าอบหมดเลย 2 กิโลนะคะ ทานไม่ทันค่ะ จริงๆแล้วนะคะ อบใหม่ๆทานร้อนๆนะคะ จะอร่อยมากๆเลยค่ะ นะคะ ก็อบแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ ก็เอามาใส่ถาดนะคะ ถาดนี้เป็นถาดพิซซ่านะคะ ก็ วัดให้เต็มใส่ในถาดพิซซ่าให้เต็มนี้ก็จะประมาณ 1 กิโลกรัมพอดีเลยนะคะ ค่ะ ซึ่งทั้งหมดซื้อมา 2 กิโลกรัมก็จะ อบได้ 2 ครั้งเลยค่ะนะคะ จะทานเมื่อไหร่ก็อบเมื่อนั้นเอานะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาน้ำเปล่าใส่กระมังค่ะ แล้วก็ใส่เจ้าตัวเกาลัดลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขัดล้างทำความสะอาดค่ะ วันนี้นะคะแม่ติ๊กจะสอนเป็นการอบใน เตาอบนะคะ ซึ่งถ้าใครไม่มีเตาอบนะคะ สามารถใช้หม้อเก่าๆนะคะ หรือว่ากระทะเก่าๆก็ได้ค่ะนะคะ อบบนเตาแก๊สหรือว่าเตาถ่านก็ได้ทั้งนั้นค่ะ ตามสะดวกเลยนะคะ แต่แนะนำว่าต้องเป็นกระทะหรือว่าหม้อเก่าเท่านั้นค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ หม้อจะไหม้แล้วก็เสียหม้อไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ค่ะ ขัดล้างเรียบร้อยก็เอาขึ้นออกจากน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเทน้ำเปล่าทิ้งค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเทน้ำที่ล้างเกาลัดออกแล้วนะคะ เราก็เอากระมังใบเดิมนะคะ แล้วก็ใส่เกาลัดลงไปค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่คุณแม่สามีนะคะ เป็นคนสอนติ๊กมาค่ะ นะคะ แต่ละบ้านก็จะมีสูตรแตกต่างกันออกไปค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เทน้ำร้อนนะคะ ใส่ลงไปค่ะนะคะ ซึ่งเราจะทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงนะคะ แช่ในน้ำร้อน จัดๆเลยนะคะ ค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะทำให้เจ้าตัวเกาลัดนะคะ นุ่มหวานนะคะ แล้วก็ไม่แข็งกระด้างนะคะ แล้วก็แกะเปลือกง่ายค่ะ ค่ะ หลังจากที่แช่น้ำร้อนมาครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็เทน้ำออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกรีดเจ้าเกาลัดกันนะคะ วิธีการกรีดนี่นะคะ ก็มีหลายรูปแบบนะคะ แต่ว่าบ้านติ๊ก กรีดตามแนวนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ แกะออกมาง่ายๆนะคะ ค่ะ ตามนี้นะคะ เนี่ยค่ะ กรีดมารอบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะ ตอนกรีดก็ต้องระวังมือให้ดีๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างอันตรายนะคะ ค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะ แช่มาแล้วนะคะ เปลือกก็จะนุ่มนะคะ ทำให้เรากรีดง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ เวลาอบนะคะ ก็จะ เปิดออกมาแล้วก็แกะง่ายมากเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ ก็กรีดมาตามแนวนี้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าเราไม่กรีดนะคะ มันจะระเบิดในเตาอบได้นะคะ นี่เป็นขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นการกรีดอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบนี้จะง่ายกว่านะคะ ก็คือกรีดแบบเนี่ยค่ะ สั้นๆแค่นี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็เวลาแกะก็จะแกะ ยากกว่าแบบแรกนิดนึงนะคะ แต่ว่าเวลากรีดนะคะ ก็จะไวขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะนะคะ ค่ะ ก็แล้วแต่ถนัดนะคะว่าใคร จะกรีดแบบไหนก็ได้ค่ะนะคะ แต่ต้องกรีดทุกลูกนะคะ ไม่งั้นนะคะ ถ้าไม่กรีดนะคะ ลูกเดียวก็ระเบิดได้ค่ะ ระเบิดแบบเต็มเตาอบเลยนะคะ เราต้องมาทำความสะอาดเตาอบ เป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยค่ะนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาเรียงนะคะ หันด้านที่เรากรีดนะคะ ขึ้นด้านบนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเข้าเตาอบนะคะ ที่ไฟ 200 องศาเซลเซียสนะคะ ไฟบนไฟล่างค่ะ นะคะ อบประมาณ 25-30 นาทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ออกจากเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังทานไม่ได้ค่ะนะคะ เราจะต้องคลุมด้วยผ้าชุบน้ำหมาดๆนะคะ ทิ้งไว้อีก 15 นาทีค่ะ จะทำให้เนื้อเกาลัดนะคะ นุ่มชุ่มชื้นนะคะ ค่ะ พอคลุมผ้าครบเสร็จ 15 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถเอามาแกะทานได้เลยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นการกรีดรอบๆนี้ค่ะ ก็จะแกะง่ายมากค่ะ ปึ๊กออกมานะคะ ก็ แกะง่ายจริงๆค่ะ โหร้อนค่ะ ร้อนมือนะคะ มือสั่นเลยนะคะ ค่ะ ก็แกะออกมาง่ายมากๆเลยนะคะ เนื้อข้างในนะคะ ก็จะ นุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมากเลยนะคะ ตอนที่เราแกะอยู่นี่นะคะ เราสามารถยังเอาผ้าคลุมไว้ได้อยู่นะคะ แต่ว่าพอดีแม่ติ๊กเอาผ้าออกนะคะ จะได้เห็นเจ้าตัวเกาลัด ได้ครบทุกลูกนะคะ เนี่ยนะคะ เนื้อข้างในนะคะ ก็แบบว่า หวานนะคะ หวานแบบธรรมชาตินะคะ เราไม่ต้องไปเติม พวกน้ำตาลอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมนะคะ เขาจะมีความหวานธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ นะคะ ก็จะมาแกะดูนะคะว่า เอาลูกไหนดีนะคะ ลูกนี้แล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกรีดรอบแบบนี้นะคะ แบบแรกนะคะ ก็ปึ๊กแกะออกมานะคะ ก็ ง่ายมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็เจ้าเยื่อข้างในเนี่ยนะคะ เยื่อบางๆนะคะ ที่อยู่ระหว่างเปลือกกับ เจ้า เนื้อเกาลัดนะคะ ก็แกะออกมาง่ายมากๆเลยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ เนื้อเหลืองหวานมากๆค่ะ นะคะ แล้วก็ ถ้าใครทานไม่หมดนะคะ ก็ควรที่จะแกะเปลือกออกมาเลยนะคะ ไม่งั้นค่ะ ถ้าทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วมันจะแกะ ยากขึ้นค่ะนะคะ เจ้าเยื่อไอ้บางๆนะคะ มันจะมีรสชาติฝาดๆขมๆนะคะ มันก็จะติดกับเนื้อนะคะ ทำให้แกะออกมายากค่ะ แกะตอนร้อนๆให้หมดเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ เนื้อด้านในนะคะ แบบว่าเนื้อหวานหวานแล้วก็นุ่มค่ะ อร่อยค่ะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดู ว่าการกรีดตรงกลางนะคะ จะแกะยากหรือว่าแกะง่ายกว่าที่ไอ้ที่กรีดรอบๆนะคะ นี่ไม่ใช่ไม่ได้กรีดรอบๆนะคะ อันนี้กรีดแค่ตรงข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ก็แกะออกมาก็ค่อนข้างง่ายนะคะ ฝาบนนะคะ แต่ว่าไอ้เจ้า ตัวฝาล่างนะคะ จะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ จะแกะออกมายากกว่าไอ้ที่กรีดแบบ รอบๆ แล้วก็วนไปตรงข้างหลังนิดนึงนะคะ อันนี้คือกรีดข้างหน้าค่ะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ปึ๊บนะคะ ก็แกะ ด้านบนเนี่ยจะง่ายนะคะ แต่ว่า ด้านล่างก็จะแกะยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าวิธีนี้นะคะ เวลากรีดเนี่ยก็จะกรีดง่ายแล้วก็ใช้เวลาสั้นกว่านะคะ ค่ะ ก็แล้วแต่นะคะ ความชอบนะคะ ว่าจะกรีดแบบไหนก็ได้ค่ะนะคะ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูเนื้อด้านในนะคะ โหร้อนมากๆค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ เนื้อด้านในนะคะ หวานนุ่มมากเลยนะคะ ค่ะ หวานเป็นธรรมชาติค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะคะ ก็สามารถเขียนคำถามไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวติ๊กจะมาตอบคำถามให้ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง